สวัสดีครับ พบกับร้านเพชรทองบุญพิทักษ์นะครับ กับของสวยๆ เช่นเดิมเลยเวลาดีๆของพวกเรานะครับ ก่อนไปรับชมของวันนี้ฝากพี่ๆกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม Subscribe ช่องแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งไปด้วยเพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆนะครับสำหรับวันนี้มีงานหลากหลายเลยงานน่ารักน่ารักก็หลายชิ้นอยู่นะครับ ถ้าพี่ๆต้องการสั่งซื้อย้ำอีกทีเลยสามารถที่จะสั่งซื้อได้นะครับที่ 2 ช่องทาง ช่องทางแรก @บุญพิทักษ์ @boonpitak มีตัว at sign นำหน้าก่อนนะครับ แล้วก็ช่องทางที่ 2 โทรเข้ามาได้ครับที่ 081-628-9156 เบอร์นี้โทรเข้ามาได้เลยนะครับสำหรับวันนี้จะมีของชิ้นไหนนะครับที่ถูกใจพี่ๆบ้าง เดี๋ยวเราไปรับชมของสวยๆพร้อมกันเลยครับ
จี้ล็อกเก็ตร5กรอบเพชรนะครับ กรอบทองคำ 75% ประดับด้วยล็อกเก็ตร5มรกตแซมเบียเพชร 44 เม็ดรวม 50 ตังค์น้ำหนักรวม 17.45 กรัมหน้ากว้าง 2.7 คูณ 4.0 เซนติเมตรราคาบูชาเพียง 38,500 บาท สวยงามมากๆเลยนะครับ แล้วก็ขนาดของจี้ร5ขนาดกำลังสวยครับ ใส่บูชานะครับ ได้แล้วก็ใช้นะครับเป็นเข็มกลัดเวลากลัดกับชุดนะครับ ใส่ออกงานใหญ่ๆเนี่ยดูดีแน่นอน พระพักตร์ของพระองค์ท่านนะครับ สง่างามและยิ่งได้ซุ้มนะครับที่ดูสวยนะครับ แล้วก็ประดับด้วยเพชรขาวเล่นไฟน่าบูชาเป็นอย่างยิ่งครับ แหวนเขียวสองแถวลายเถาตำลึงนะครับ ตัวเรือนจะเป็นทองคำ 75-90% ประดับด้วยเขียวส่องจันดิบนะครับ น้ำหนักรวม 5.30 กรัม ขนาดแหวน 51.5 ราคาขายเพียง 14,500 บาท สวยงามมากๆเลย เป็นอีกหนึ่งแหวนคลาสสิกนะครับสำหรับแหวนแถวลายเถาตำลึง ชิ้นงานมาในสภาพที่สมบูรณ์เรียบร้อยดีไม่บุบบี้นะครับ ความสวยงามเด่นตระการตาด้วยเขียวส่องจันทร์เป็นเขียวส่องดิบอีกด้วย ดูสิครับ พลอยดิบแต่มีความเล่นไฟ สีสวยแบบนี้ น่าซื้อน่ามีไว้ใช้จริงๆเลย จะใส่นะครับติดนิ้วในชีวิตประจำวันก็ได้ หรือแม้กระทั่งนะครับนำมาใส่เวลาเราใส่ไปงานบุญต่างๆ ดูดีแน่นอน CF ได้เลยนะครับ แหวนดอกไม้พุ่มประดับไพลินงานเก่านะครับ ตัวเรือนจะเป็นทองคำ 75-90% ประดับด้วยไพลินไทย น้ำหนักรวม 4.22 กรัม ขนาดแหวน 13.5 ราคาขายเพียง 12,500 บาท งานสวยหวานน่ารัก แล้วก็เป็นงานเก่าแท้ๆนะครับ ที่ใส่ยังไงก็ดูดี แล้วก็ช่วยเสริมให้เรา ดูน่ารักน่ามองมากยิ่งขึ้นครับ ชิ้นงานนะคะเป็นเรือนพุ่มดอกไม้ประดับด้วยตัวของไพลิน ไพลินจะเป็นไพลินไทยสีน้ำเงินดีปลูนะครับ สีสวยตัดขับกับเรือนทองเป็นอย่างยิ่ง ขนาดหน้าแหวนนะครับ จะได้หน้ากว้างกำลังสวยแบบนี้เลย เป็นขนาดแหวนที่เหมาะกับการใช้งานในทุกๆวัน ใส่ได้ในทุกๆกิจกรรมที่สำคัญ ราคาเบาๆแบบนี้กด CF กดจองได้เลยนะครับ แหวนโอปอลเรือนทองฉลุลายงานเก่าครับ ตัวเรือนจะเป็นทองคำ 14K ประดับเม็ดยอดด้วยโอปอลออสเตรเลียนะครับ น้ำหนักรวม 4.41 กรัม ขนาดแหวน 46 ราคาขายนะครับ 11,900 บาท สวยมากๆ สวยเหลือเกินนะครับสำหรับชิ้นงานเนี่ยเขาจะเป็นงานเก่างานฝรั่งนะครับ ที่มีการแกะฉลุลวดลายได้สวยหวานแล้วครับ แล้วก็ดูนุ่มนวลมากเลย ส่วนความพิเศษนะครับ น่าซื้อมากๆที่โอปอลออสเตรเลีย ซึ่งเป็นโอปอลที่เป็นหนึ่งในโอปอลที่สวยที่สุดในโลกนะครับสำหรับโอปอลออสเตรเลีย เม็ดนี้นะครับได้เหลือบออกมาในแนวโทนฟ้าเขียวมีออร่า มีประกาย มีมิตินะครับ ชวนน่ามองแล้วก็ชวนน่าค้นหาเป็นอย่างยิ่ง แหวนแบบนี้ใส่สวยนะครับ ขนาดหน้ากว้างของแหวนเวลาใส่เทียบกับหน้านิ้ว ได้หน้ากว้างกำลังสวย พอดิบพอดีใช้งานได้กับทุกๆวัน CF ได้เลยครับ แหวนดอกไม้พุ่มเพชรประดับบุษราคำบางกะจะดิบนะครับ ตัวเรือนจะเป็นทองคำขาว 14K ประดับด้วยบุษราคำบางกะจะดิบ แล้วก็เพชรกุหลาบนะฮะ รวมทั้งชิ้นอยู่ที่ 72 ตังค์ น้ำหนักรวม 8.29 กรัม ขนาดแหวน 51 ราคาขายเพียง 19,900 บาท งานสวยหวานมากๆ เขาจะทำเป็นบูเก้ดอกไม้นะครับ ขึ้นรูปออกมาแล้วก็ใช้เพชรกุหลาบมาประดับ ตัวเพชรกุหลาบขาวเล่นไฟไม่บอดนะครับ ส่วนบุษราคำเนี่ยได้บุษราคำดิบ สีสวยแบบเดิมๆแบบนี้เลย เวลาใส่ขึ้นหน้านิ้วเห็นชัดนะครับ เป็นเรือนพุ่มดูโดดเด่น งานแบบนี้เป็นงานเก่านะครับ ที่ตัวเรือนแตกต่างจากงานจิวเวลรี่โดยทั่วไปใส่แล้วไม่เหมือนใคร กด CF กดสั่งซื้อได้เลยนะครับ แหวนเขียวส่องดิบเรือนแถวงานเก่านะครับ ตัวเรือนจะเป็นทองคำขาว 14K ประดับด้วยเขียวส่องจันดิบนะครับ แล้วก็เพชรกุหลาบ รวมทั้งวงในอยู่ที่ 54 ตังค์น้ำหนักรวม 9.11 กรัม ขนาดแหวน 54 ราคาขายเพียง 28,500 บาท คุ้มมากๆเลย เป็นอีกหนึ่งแหวนงานเก่านะครับ เป็นทรงแถวยกชูระดับขึ้นมาโดดเด่นแน่นอนนะครับ ความน่าซื้อเนี่ยอยู่ที่ชิ้นงานที่ใส่แล้วค่อนข้างจะเป็นแนวเรียบหรูนะครับ แล้วก็เต็มหน้านิ้ว ความโดดเด่นที่2เนี่ยอยู่ที่ได้เขียวส่องเม็ดใหญ่ เขียวส่องดิบครับ เป็นเขียวส่องจันทร์สีสวย สีเขียวเข้ม มีออร่า มีประกาย เวลาใส่ขึ้นหน้านิ้วขนาดเทียบกับนิ้วต้นเนี่ยยังเห็นได้ชัดเจนเลยนะครับ เขียวส่องเม็ดไม่เล็ก แล้วก็สีของเขาเนี่ยเป็นเฉดสีเขียวเข้ม แต่ว่ามีออร่า มีน้ำ มีไฟออกมาจากเม็ดของเขา งานดีๆ น่าสะสมพี่ๆที่รักแล้วก็สะสมงานพลอย CF ได้เลยนะครับ แหวนดอกไม้เพชรงานเก่านะครับ ก้านนะครับจะเป็นทองคำ 75% ส่วนตัวเรือนเพชรนะครับจะเป็นตัวเรือนเงิน ประดับด้วยเพชร 25 เม็ด รวม 1.36 กะรัต น้ำหนักรวมนะครับอยู่ที่ 4.86 กรัม ขนาดแหวน 54 ราคาขายนะครับ 32,500 บาท งานสวยมากๆเลย ชิ้นงานนะครับหวานละมุน แล้วก็ดูน่ามอง ความคุ้มอยู่ที่ได้เพชรสวย ตัวเพชรเป็นเพชรเกสรทั้งหมดนะครับ ขาวแล้วก็เล่นไฟสวยงามเลยข้างในตำหนิน้อยนะครับ เล่นไฟมากบอกเลยพี่ๆที่รักแล้วก็ชอบงานเพชรเก่าวงนี้ไม่อยากให้พลาดเลย เพราะว่าเพชรของเขาเนี่ยไฟดีจริงๆ แล้วก็เป็นเรือนพุ่มที่ใส่แล้วเต็มหน้านิ้วได้ทั้งความหวานนะครับ แล้วก็ได้ชิ้นงานแบบเต็มๆหน้านิ้ว ได้ชิ้นงานที่ใส่ออกงานได้ใส่ได้ในหลายๆกิจกรรมที่ทำให้เราดูโดดเด่นดูอ่อนหวาน งานแบบนี้แตกต่างจากงานจิวเวลรี่สมัยใหม่โดยทั่วไป งานดีๆ CF ได้เลยนะครับ ข้อมือจั่นทับทิมสยามงานเก่านะครับ ตัวเรือนจะเป็นทองคำ 75-90% ประดับด้วยทับทิมสยามนะครับ น้ำหนักรวม 15.90 กรัม ความยาว 17.5 เซนติเมตร ราคาขายเพียง 39,900 บาท ได้ทับทิมสยามนะครับ เป็นงานข้อมือราคาจับต้องได้สวยหวานลงตัวมากๆเลย สายสร้อยนะครับ สายข้อมือเนี่ย ใช้ทอง ลวดลายเนี่ยแน่นหนาดี สายของเขาจะทำเหมือนสายนาฬิกานะครับ ลายแบบนี้แข็งแรง แล้วก็ส่วนด้านหน้าซึ่งเป็นส่วนของจั่นประดับด้วยทับทิมสยาม สีของทับทิมสีสวยมากๆนะครับ เป็นสีท็อปเลยของทับทิมสยามคือ Vivid Purplish Red นะครับ สีสวยแบบนี้น่าซื้อน่ามีไว้ใช้ อยากให้พี่ๆมีไว้จริงๆ พี่ๆหลายท่านนะครับ ชอบงานทับทิมมากๆ ชิ้นนี้สวยหวานนะครับ อยากให้พี่ๆมีไว้จริงๆ น่าซื้อ น่าใช้ น่าสะสมมากๆครับ
คุณพี่ๆทุกท่านจากใจนะครับ ที่เมตตาสนับสนุนร้านเพชรทองบุญพิทักษ์ด้วยดีตลอดมาทั้งพี่ๆที่กดไลค์กดแชร์นะคะเป็นกำลังใจให้กันและกันบอกต่อนะครับ ความสุขดีๆจากร้านเพชรทองบุญพิทักษ์แล้วก็พี่ๆนะครับที่ CF สั่งซื้อของจากทางร้านของเรานะครับ ย้ำอีกทีเลยว่าก่อน CF ก่อนสั่งซื้อเนี่ย สามารถที่จะศึกษารายละเอียดให้มั่นใจก่อนนะครับว่าชอบและต้องการรับไปดูแลต่อจริงๆสำหรับวันนี้นะครับต้นกับนิกขอลาไปก่อนเรามาพบกันอีกทีกับของสวยๆจากร้านเพชรทองบุญพิทักษ์แล้วพบกันนะครับบ๊ายบาย